สวัสดีครับ กลับมาฟัง EP 2 ของ The Intelligence Podcast ในเรื่องทักษะของสายลับที่อาจจะเป็นประโยชน์ต่อการใช้ชีวิตในปัจจุบันกันนะครับ ตอนที่แล้วเราเล่าไปแล้วว่าทักษะสำคัญที่สุดของสายลับคือการสร้างความสัมพันธ์กับมนุษย์ วันนี้เราจะลงลึกว่าเขาทำอย่างไร และเราสามารถทำตามได้อย่างไร ผู้ที่ทำงานสายลับกำลังฝึกฝนทักษะนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มั่นใจว่าการสื่อสารยุคดิจิทัลจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างความสัมพันธ์ และความไว้วางใจ ระหว่างบุคคล เพื่อให้เขาได้รักษาแหล่งข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงาน ดังนั้นสายลับจะให้ความสำคัญกับการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีอย่างมาก และหากสงสัยว่าถ้าเราเป็นคนที่พูดไม่เก่ง ขี้อาย หรือไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วเราจะสามารถพัฒนาทักษะนี้ขึ้นมาได้หรือไม่ ขอตอบว่าทำได้ เพราะการพัฒนาความสัมพันธ์ที่เรากำลังพูดถึงในงานของสายลับนี้ เขาจะมีเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ที่ชัดเจนนะครับ ก็เหมือนกับการทำงานในอาชีพอื่นๆ การไปพบเจอลูกค้า หรือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจในโปรเจกต์ต่างๆ เราในฐานะคนทำงาน ก็มีเป้าหมายที่เราจะไปสนทนากับคนคนนั้น ไม่ว่าจะเป็นขอความร่วมมือ ขอความช่วยเหลือ หรือต้องปฏิเสธอะไรสักอย่าง ในทุกอาชีพต้องมีสักวันที่เผชิญกับสถานการณ์แบบนี้ คนที่พูดเก่ง หรือกล้าแสดงออกอาจจะได้เปรียบในตอนเริ่มต้น เพราะเขาจะสะท้อนความคิดตัวเองออกไปได้ไม่ยาก แต่ถ้าปราศจากการทำความเข้าใจผู้อื่น หรือความสามารถในการจัดการอารมณ์ ก็อาจทำให้คนพูดเก่ง เจอกับอุปสรรคในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อไปได้ ดังนั้นคนที่ตั้งใจจะพัฒนาทักษะนี้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่พูดเก่งเท่านั้น แต่คนที่ควบคุมอารมณ์ได้ดี และเข้าใจวัตถุประสงค์ หรือเป้าหมายในงานของตัวเอง ก็มีโอกาสจะครอบครอง ทักษะสำคัญนี้ได้ บางคนอาจจะไม่เห็นด้วย เพราะเคยเห็นในภาพยนตร์ว่าสายลับหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจมักจะใช้การข่มขู่หรือแบล็กเมลเพื่อให้ได้ข้อมูลมาทั้งนั้น ซึ่งนั่นเป็นส่วนหนึ่งของเทคนิคในการรวบรวมข้อมูล แต่ก็พิสูจน์มาแล้วว่าความเข้าอกเข้าใจ คือกุญแจสู่ความไว้วางใจ และความร่วมมือได้ดี และยาวนานกว่าการข่มขู่ บังคับ หรือการหลอกลวง ซึ่งอาจจะใช้ได้ผลเพียงแค่ครั้งเดียว ดังนั้นเราขอสรุปว่าสุดยอดทักษะที่สายลับใช้กันที่แท้จริง ไม่ใช่แค่การปลอมตัว หรือการสะเดาะกุญแจ ซึ่งนั่นก็ยังสำคัญอยู่ แต่ทำได้ยากขึ้น เพราะทุกวันนี้มี CCTV และระบบตรวจจับใบหน้า ที่อาจทำให้สายลับไม่สามารถปลอมตัวได้อย่างแนบเนียนอีกต่อไป ดังนั้นทักษะสุดคลาสสิกที่จะทำให้สายลับทำงานได้ดี คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับมนุษย์ที่อาจเริ่มต้นจากการพูดคุย การรับฟังอย่างลึกซึ้ง การสังเกตพฤติกรรม การสะท้อนความคิด การควบคุมอารมณ์ และการเลือกเทคนิคในการสนทนา เพื่อให้เราบรรลุเป้าหมาย และสามารถจัดการความสัมพันธ์รอบตัวได้ดีขึ้น หากจะเจาะลึกเรื่องเทคนิคการสนทนา ก็ขอแนะนำว่าปัจจุบันมีพอดแคสต์มากมาย ที่แนะนำเรื่องการเจรจาต่อรองให้สำเร็จ หรือกลยุทธ์การโน้มน้าวจิตใจคน ด้วยจิตวิทยา หรือเทคนิคการเลียนแบบท่าทาง และน้ำเสียงระหว่างการสนทนา หรือ mirroring ซึ่งมีหลายรูปแบบให้ฝึกฝนได้ แต่พอดแคสต์ของเราขอเจาะไปที่การสนทนาของสายลับที่เขาจะให้ความสำคัญอย่างมากกับการทำตามเป้าหมาย ไม่วุ่นวายหรือเสียเวลามากไปกับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์ ดังนั้นจึงต้องมีการบริหารเวลา การใช้ความจำ การคัดเลือกสิ่งที่จะพูด และคัดเลือกสิ่งที่รับฟัง ว่าสิ่งใดเป็นประโยชน์ หรือสิ่งใดเก็บไว้ใช้ในอนาคตได้ และการสร้างความเชื่อมต่อ connection ตลอดการสนทนา ด้วยการปรับโทนน้ำเสียง และเรื่องราว ให้สอดคล้องกับคู่สนทนา ที่สำคัญมากๆ คือการรับฟังอย่างตั้งใจ ระดับ radical empathy เข้าใจถึงอารมณ์และความรู้สึกเพื่อรักษาระดับของการสื่อสารให้ราบรื่นและให้การรวบรวมข้อมูลเกิดขึ้นพร้อมกับความสัมพันธ์ที่ดีนั่นเองทุกวันนี้สายลับและหน่วยข่าวกรองก็ยังให้ความสำคัญกับการฝึกฝนทักษะนี้เพราะแม้ว่าสายลับรุ่นใหม่เริ่มใช้เทคโนโลยีในการติดต่อสื่อสารกับคนเพื่อให้ประหยัดเวลาและทรัพยากรต่างๆทำให้เริ่มเกิดปรากฏการณ์สายลับออนไลน์มากขึ้นแต่พวกเขาไม่หลงลืมที่จะขัดเกลาความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์และใช้ประโยชน์จากมันดังนั้นพวกเขาจึงเป็นกลุ่มคนที่ทำงานกับใครก็ได้แถมยังสามารถอ่านใจคนได้โดยไม่ต้องพึ่งพาพลังพิเศษแต่อาศัยการทำความเข้าใจความคิดและความรู้สึกผ่านการรับฟังอย่างจริงจังซึ่งน่าเป็นคุณสมบัติที่คุณควรจะมีไว้ใช้ในการทำงานไม่ว่าจะอาชีพอะไรก็ตามยังมีทักษะอีกมากมายที่อาจเป็นตัวอย่างหรือประโยชน์ต่อการนำไปปรับใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการจดจำการสังเกตการวิเคราะห์การใช้ความรู้ทั่วไปให้เป็นประโยชน์การบรรยายข้อมูลและการรักษาความปลอดภัยนี่คือทักษะที่เหล่าสายลับต้องฝึกฝนและขัดเกลาให้แหลมคมเพื่อให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยในขณะที่บุคคลทั่วไปหรืออาชีพอื่นๆก็นำไปปรับใช้ได้เพราะล้วนแล้วแต่เป็นส่วนหนึ่งของ soft skill หรือทักษะทางอารมณ์และพฤติกรรมที่นายจ้างมีความต้องการสูงไม่น้อยไปกว่าทักษะด้านเทคโนโลยีเลยสาเหตุหนึ่งที่ทำให้หนังสือเกี่ยวกับสายลับยังได้รับความสนใจและตีพิมพ์ออกมาได้เรื่อยๆก็เป็นเพราะทักษะและประสบการณ์ของสายลับเป็นเรื่องที่เคยถูกปกปิดมาก่อนเป็นเรื่องที่ต้องห้ามและเป็นเรื่องที่ฟังดูอันตรายเมื่อก่อนทักษะเหล่านี้ถูกเก็บไว้เป็นความลับและจะต้องเรียนรู้ฝึกฝนผ่านผู้ที่มีประสบการณ์ขั้นสูงเท่านั้นแต่ตอนนี้ความลึกลับดังกล่าวได้ถูกเปิดเผยแล้ว The Intelligence Podcast ในตอนนี้จึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการเผยแพร่ความรู้ชุดนี้ที่เชื่อว่าเป็นประโยชน์ทั้งการพัฒนาตัวเองหรือแม้กระทั่งกลับไปสังเกตรอบตัวว่ามีใครที่มีความสามารถของสายลับอยู่หรือไม่สุดท้ายนี้หากคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรหรือสนใจแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับสถานการณ์ต่างประเทศและข่าวสารที่น่าสนใจ The Intelligence Podcast ก็จะนำมาสรุปและวิเคราะห์เพื่อแชร์มุมมองกับคุณผู้ฟังต่อไป Podcast ในตอนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ